ฟังธรรมวันละนิดจิตแจ่มใส โยมสังเกตเปล่าว่าเรามีคนรักมีคนเกลียด บางทีเราก็รักเขามาก บางทีก็เกลียดเขามาก ความรักเกิดขึ้นด้วยเหตุสองอย่างตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าไอ้ความรักที่มันเกิดเนี่ยท่านก็เปรียบเสมือน ดอกบัวที่มันเกิดแต่ตมสาเหตุก็คือหนึ่งเกิดจากปุพเพสันนิวาสแปลว่าการได้เคยอยู่ร่วมกันในชาติปางก่อน อย่างที่สองมีความเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันจึงเกิดความรัก บางทีเราก็รักตอนใหม่แต่ทีหลังเป็นศัตรูกัน แต่บางทีก็ทะเลาะกันต่อไปก็รักกันจนตายก็มี นี่ก็เกิดจากบุญกรรมที่เราได้เคยสร้างเคยทำไว้ในอดีตชาตินั่นเอง ไอ้ที่เราเกลียดเราโกรธเราไม่ถูกเราไม่ชอบใจเนี่ยมันก็เกิดจากกรรมที่เราได้เคยทะเลาะกันเคยว่าร้ายกล่าวร้ายใส่ร้ายกันพอมาชาตินี้ไปอยู่ที่ไหนกรรมก็ดึงมาเจอกัน เมื่อความรักจะเกิดขึ้นอยู่ที่ไหนต่างประเทศมันก็ต้องไปเจอกันไปอยู่กันไปรักกัน แต่สามีที่ ได้กับคนโน้นคนนี้ภรรยาที่รักคนโน้นได้คนโน้นได้คนนี้ก็เกิดจากกรรมตรงนี้แหละพอหมดบุญคนนี้ก็ไปสร้างกับคนใหม่ ฉะนั้นถ้าเรามีสติให้ดีเนี่ยเราก็จะไม่ต้องไปใช้กรรมเก่าเช่นเราเคยมีศัตรูตัวใคร เคยทะเลาะกับใครถ้าเราตั้งสติ การทะเลาะในอดีตชาติกรรมเก่ามันก็ไม่เกิดแม้แต่ความรักก็เหมือนกันแหละ เป็นเหยื่อล่อที่ทำให้เราติดมีความระมัดระวังความรักก็ไม่เกิด พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความสุขและความทุกข์มันมีเหตุมีปัจจัย ที่เป็นเหตุให้เราต้องทุกข์ใจลำบากใจหนักใจน้อยอกน้อยใจ ถ้าเราไม่มีความรักความทุกข์ก็ไม่มี ถ้าเราไม่มีความโกรธความทุกข์ก็ไม่มี อยู่ด้วยสติเพราะมันมีกรรมเก่าที่คอยส่งผลทั้งเป็นกรรมดีและกรรมชั่ว เป็นเหตุให้จิตใจเรามีการขึ้นขึ้นลงลงมีสุขบ้างมีทุกข์บ้างก็เพราะกรรมปัจจุบันด้วยกรรมในอดีตด้วยที่มันสนับสนุนนั่นแหละโยมต้องมีความเข้าใจในเรื่องกรรมนะโยมอย่างแรกเขาเรียกว่าชนกกรรมก็คือกรรมที่แต่งให้เรามาเกิดในจุติในโลกนี้ อย่างที่สองอุปถัมภกกรรมคือกรรมที่สนับสนุนเกิดมาแล้วได้ดีตกยากกรรมตรงนี้แหละ อย่างที่สามอุปีฬกกรรมคือกรรมบีบคั้น บีบคั้นเช่นบีบคั้นให้ต้องไปแต่งกับคนนู้นไปอยู่กับคนนี้ให้บีบคั้นให้เราได้รับความทุกข์ย้ายถิ่นย้ายที่เนี่ยก็เพราะกรรมอุปีฬกกรรมเนี่ย คือกรรมบีบคั้นให้เราเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้เจริญพร